ศาลล้มละลายกลางมีการนัดฟังคำไต่สวนการบินไทยขอออกจากการฟื้นฟูกิจการในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ครับคาดหวังกลับเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ในช่วงเดือนกรกฎาคม นายปิยสวัสดิ์ อมรนันท์ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูบมจ.การบินไทยบอกว่าวันนี้ศาลล้มละลายกลางนัดไต่สวนข้อมูลเพื่อพิจารณาคำร้องยื่นออกจากแผนฟื้นฟูกิจการ สืบเนื่องจากการบินไทยปฏิบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขของแผนฟื้นฟูทั้งหมดแล้วโดยศาลนัดฟังคำตัดสินในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ซึ่งหากศาลมีคำสั่งให้ยุติการฟื้นฟูก็จะส่งผลให้การบินไทยกลับสู่สถานะบริษัทตามปกติอำนาจบริหารที่เคยอยู่กับผู้บริหารแผนฟื้นฟูจะถูกโอนกลับไปอย่างผู้ถือหุ้นและกรรมการบริษัทเช่นเดียวกับบริษัททั่วไปนะครับ จากนั้นการบินไทยก็จะเดินหน้านำหุ้นกลับซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกครั้งซึ่งจากการประเมินกรอบการดำเนินงานเบื้องต้นมีความเป็นไปได้ว่าการบินไทยจะสามารถกลับเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ตามเป้าหมายเดิมในช่วงเดือนกรกฎาคม